สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องมือใหม่ไก่ชนนะครับ จะมาพูดถึงคู่ประวัติศาสตร์นะครับ เพชรนำโชคกับ ส.มีสุวรรณทีมนะครับ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ส.มีสุวรรณทีมนะครับ เป็นไก่ที่พม่าที่ไม่วิ่งมากนะครับ หันตบหันตบนะครับ แม่นยำนะครับ ผมขอ ให้ไปทางส.มีสุวรรณทีมนะครับ เป็นไก่ที่แม่นนะครับ ผมเห็นคลิปแล้วนะครับ ของส.มีสุวรรณนะครับ คมมากครับ ผมขอ ให้ผู้ชนะเป็นส.มีสุวรรณทีมนะครับ เพราะไก่ของเพชรนำโชคน่าจะเป็นไก่ปากก๋อยหัวล่างนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ใคร เป็น FC ฝั่งไหนผมขอโทษด้วยนะครับ อยากให้ทุกคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ไก่คู่นี้น่าจะสนุกนะครับ ตอนนี้ยอดเดิมพันไป 15 ล้านแล้วนะครับ อาจจะมีมากกว่านั้นนะครับ ชนที่สนาม มหาลาภนะครับ วันที่ 21 นะครับ ขอให้ทุกคนติดตามคู่นี้ไว้นะครับ ความมันนะครับ มีเป็น 100% แน่นอนนะครับ ขอบคุณครับ